พบกับรายการ iTeen Club รายการท่องเที่ยวผจญภัยตามสไตล์วัยรุ่น กับหนุ่มพิธีกรรูปหล่อตนแต่พาร์ทอลัน แบงค์ ที่จะพาเราไปสนุกสุดมัน กับภารกิจมัดใจสาวเหล่าเน็ตไอดอลและศิลปินวัยรุ่นชื่อดัง
พร้อม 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 พร้อมลุย
มาร่วมลุ้นไปกับการต่อสู้ในแต่ละภารกิจ และการพิชิตใจสาว ใครจะเป็นหนุ่มที่ใช่ ชายที่โดน ทุกวันเสาร์ เก้าโมงสิบห้า ทางททบห้า กับรายการ iTeen Club แล้วเจอกันนะครับ